สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด้วยรักและอิสระนะคะ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่าเราอยากจะรู้สึกสงบ อยากเชื่อมโยงกับอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าในชีวิตประจำวัน อยากกลับไปอยู่ในพลังที่เป็นธรรมชาติ เป็นตัวเองอย่างแท้จริง เป็นจักรวาล แต่พอคิดว่าจะต้องนั่งสมาธิปุ๊บ ใจเราก็รู้สึกถอนหายใจแบบเฮือกใหญ่เลย แล้วบอกกับตัวเองว่า ไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ยังไม่พร้อม ใจไม่พร้อม สถานที่ไม่พร้อมเลย มีใครเคยเป็นแบบนี้บ้างคะ ถ้ามีพิมพ์เล่าให้อ่านกันหน่อยนะ ใช่เลยค่ะ เมื่อก่อนตัวเราเองเนี่ยก็เคยเข้าใจว่าสมาธิคือการนั่งนิ่งๆนานๆเป็นชั่วโมง ต้องวางมือเป็นรูปแบบ ต้องหลับตาให้เห็นแสง เห็นภาพ แล้วก็ต้องเข้าสภาวะ ต้องบรรลุอะไรสักอย่าง ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่าสมาธิเนี่ยสำหรับเรากลายเป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เรารู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อมทำอะไรแบบนี้หรอก แต่ก่อนเราเป็นคนไม่ชอบนั่งสมาธิเลยนะ อืม พอพูดถึงสมาธิอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าพิธีกรรมอะไรเงี้ยมันเยอะมากเลย ก็เลยจะไม่ค่อยชอบนั่งสมาธิ อันนี้คือเมื่อก่อนนะคะ จนวันหนึ่งนะคะ มีคนมาพูดกับเราว่า บางทีนะ แค่คุณอยู่กับตัวเองโดยที่ไม่ตัดสินอะไรเลย นั่นก็ลึกกว่าการนั่งสมาธิที่ฝืนใจทำตั้งเยอะแล้วนะ คำคำนั้นนะคะทุกคน มันเหมือนอะไรที่มาเคาะในใจเราบางอย่าง เราเลยเริ่มย้อนดูว่า เฮ้ย มันจริงเหรอ แล้วช่วงเวลาที่เรารู้สึกสงบที่สุดในแต่ละวัน มันเกิดขึ้นตอนไหนกัน แล้วเราก็เจอคำตอบค่ะ บางวันตอนที่เราล้างแก้วอยู่เงียบๆ เติมน้ำอยู่เงียบๆ ฟังเสียงน้ำไหล บางวันเรานั่งอยู่หน้าระเบียง แล้วปล่อยให้สายลมปะทะหน้าแบบเบาๆ โดยที่เราไม่คิดอะไรเลย หรือแค่ตอนที่เราขับรถไปเรื่อยๆ แล้วมันมีเพลงเก่าๆ เพลงหนึ่งขึ้นมา เรานิ่งไปเฉยๆ แล้วรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ตอนนั้นเราเลยรู้ว่า เออ สมาธิจริงๆไม่ได้อยู่ที่ท่าทางนี่นา แต่อยู่ที่คุณได้หยุดวิ่ง แล้วยอมอยู่กับบางอย่างที่มันลึกกว่าความคิดชั่วคราวของตัวเอง เพราะฉะนั้นนะคะ ในวันนี้เราจะมาชวนคุยกันถึงเรื่องนี้ค่ะ นั่นก็คือการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลโดยที่ไม่ต้องนั่งสมาธินานๆ หรือว่าฝืนทำอะไรที่ไม่ใช่เราเลยค่ะ คุณไม่ต้องว่าง คุณไม่ต้องเก่ง คุณไม่ต้องเป็นสายมูแบบเต็มขั้นเลย แค่คุณอยู่กับตัวเองให้มากกว่าที่เคย คุณก็จะเริ่มได้ยินเสียงของพลังจักรวาลที่มันคอยกระซิบกับคุณอยู่ทุกๆวัน เพราะจริงๆแล้วจักรวาลไม่เคยหายไปไหนเลย มีแค่เรานี่แหละที่หายไปจากตัวเอง วันนี้มาลองเชื่อมต่อกับมัน ด้วยวิธีเบาๆ ง่ายๆ ในแบบที่คุณจะรู้สึกว่า เออ ฉันก็ทำได้นี่นากันนะคะ ทีนี้ก่อนจะไปดูเทคนิคเหล่านี้ เราอยากจะชวนคุณมาทำความเข้าใจก่อนว่าการเชื่อมต่อกับจักรวาลให้ลึกกว่าที่เคยอ่ะ มันคืออะไรกันแน่ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าพลังจักรวาลคืออะไร หลายคนนะอาจจะจินตนาการว่าพลังจักรวาลมันคือแสงฟุ้งๆ สีขาวเพชร สีทองประกาย หรือพลังเหนือธรรมชาติอะไรสักอย่าง ซึ่งนั่นก็ถูก แต่จริงๆแล้วพลังจักรวาลคือสนามพลังชีวิต มันเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ที่หล่อเลี้ยงทุกๆสรรพสิ่ง ตั้งแต่ดวงดาวไปจนถึงเซลล์ในร่างกายของเราเอง มันเป็นพลังที่อยู่ก่อนคำพูด ก่อนความคิด และก่อนตัวตนที่เราจะสร้างขึ้นมาด้วยซ้ำ บางวัฒนธรรมเรียกมันว่าปราณ บางวัฒนธรรมเรียกว่าชี่ ในทางแนวตะวันตกก็จะมีคำว่า Life Force หรือว่า Universal Energy เคยได้ยินกันบ้างไหมเอ่ย หรืออย่างในทางพุทธของเราก็จะใช้คำว่าธรรมชาติเดิมแท้หรือว่าธรรมธาตุ ซึ่งคำเหล่านี้ค่ะล้วนชี้ไปที่ความจริงเดียวกันก็คือมีพลังงานสงบบริสุทธิ์ และก็มีความฉลาดบางอย่างที่เชื่อมโยงกับทุกชีวิตไว้ด้วยกัน คำถามคือ แล้วเราจะเชื่อมต่อกับมันได้ยังไงถ้าเราไม่ได้นั่งนิ่งล่ะ นี่แหละค่ะคือจุดสำคัญค่ะ การเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล คุณไม่จำเป็นต้องนั่งนิ่งหลับตานิ่งๆเท่านั้นนะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะเราทุกคนเชื่อมต่อกับจักรวาลอยู่ตลอดเวลาเลย เพียงแต่ส่วนใหญ่เราหลุดจากมัน เพราะใจของเราเนี่ยแหละค่ะ มัวแต่หมุนตามโลก ตามโทรศัพท์ ตามความคิดที่เข้ามากระทบในแต่ละวัน เหมือนวิทยุที่เปิดผิดคลื่น มันก็มีคลื่นอยู่นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ยิน การเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลไม่ใช่การเรียกพลังงานจากที่อื่นมา แต่มันคือการกลับมาเปิดรับพลังที่อยู่รอบตัวของเราอยู่แล้ว ด้วยความรู้สึกแบบเบาๆลึกๆ พระพุทธเจ้าเคยสอนว่า ธรรมชาติของจิตคือรู้เป็นกลางและเบา ไม่ได้บอกว่าจิตที่ดีต้องนั่งนิ่ง แต่คือการกลับมาอยู่กับความรู้สึกตัว รู้ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ รู้โดยไม่ตัดสิน ไม่ผลักไม่ดึง เนี่ยแหละค่ะ มันคือการกลับมาอยู่กับธรรมชาติเดิมของจิต ซึ่งก็คือพลังจักรวาลนั่นเอง เราขอยกตัวอย่างจากผู้ปฏิบัติแนวใหม่มาให้ฟังกันนะคะ นั่นก็คือนักเขียนระดับโลกอย่างจูเลีย คาเมรอน ผู้เขียนหนังสือ The Artist's Way ค่ะ ก็สอนให้เราเนี่ยมีการฝึกเชื่อมต่อกับพลังสร้างสรรค์ของจักรวาล ด้วยการเขียน Free Writing สามหน้าทุกเช้า แทนการนั่งสมาธิ หรือหลายคนที่เดินในธรรมชาติอย่างมีสติอะค่ะ ที่เขาเรียกกันว่า walking meditation ก็จะพบกับสภาวะที่จิตปล่อยวางแบบลึกๆ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องนั่งอะไรเลยค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าเชื่อมต่อพลังจักรวาล จริงๆแล้วคือการอยู่กับความจริงอย่างเบาๆด้วยหัวใจที่เปิดออกค่ะ ไม่ใช่แค่การหลับตานั่งนิ่งนะ แต่คือการรู้ว่าตอนนี้คุณมีชีวิตอยู่จริงๆ และทุกครั้งที่คุณรู้ตัวว่าคุณกำลังหายใจอยู่ ไม่ใช่แบบอัตโนมัติ แต่รู้สึกถึงลมหายใจอย่างมีสติ คุณก็จะกลับมาอยู่ในสนามพลังจักรวาลแล้วค่ะ คุณไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องฝืนตัวเองเลย เอาละค่ะ พอฟังมาถึงตรงนี้นะคะ คาดว่าหลายคนน่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่า เราไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิ นั่งขัดสมาธิหนึ่งชั่วโมงทุกวัน ถึงจะเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลได้ แค่เราอยู่กับตัวเองอย่างรู้ตัว แม้แค่เพียงช่วงเวลาสั้นๆนะคะ จิตของคุณก็จะเริ่มสั่นรับกับคลื่นพลังงานอันสงบได้แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เลยอยากจะชวนคุณเนี่ยมาลองกับเทคนิคง่ายๆนะคะ ที่ใช้เวลากันแค่วันละไม่กี่นาทีเท่านั้นนะคะ ที่จะช่วยให้คุณกลับมารับพลังจักรวาลได้ชัดเจนขึ้นในทุกๆวัน พร้อมไหมคะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วนะ เราไปต่อกันเลยนะคะ ที่เทคนิคที่หนึ่งค่ะ ก็คือหยุดทุกอย่าง แล้วหายใจลึกๆสามครั้งค่ะ เป็นเวลา สามสิบ วินาที หยุด แค่หยุดจริงๆค่ะ ไม่ต้องปิดมือถือ ไม่ต้องนั่งสมาธิ ไม่ต้องหนีไปบนดอย แค่คุณหยุดสักครู่เดียวเท่านั้น เหมือนเอาใจวางไว้เฉยๆบนฝ่ามือค่ะ แล้วคุณลองหายใจเข้าช้าๆ ลึกๆ แบบที่คุณรู้สึกถึงลมที่แตะที่โพรงจมูกของคุณ แล้วหายใจออก ยาวๆ รู้สึกถึงร่างกายที่กำลังผ่อนคลาย ผ่อนคลายลงจริงๆ บางคนอาจคิดว่าหายใจลึกๆสามครั้งจะไปช่วยอะไร แต่ความลับนะคะทุกคนมันอยู่ที่คำว่ารู้ตัวค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่อะหายใจเหมือนเปิดโหมดอัตโนมัติโดยที่ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าแต่ละลมหายใจคือช่องว่างที่พลังจักรวาลไหลผ่านตัวเรา แค่คุณหายใจอย่างรู้ตัวหนึ่งครั้ง คุณก็กลับมาบ้านแล้วค่ะ นี่คือคำสอนของท่านติชนัทฮันผู้เป็นครูของความสงบนะคะ ทุกครั้งที่คุณหายใจแบบรู้ตัว คุณกำลังเปิดประตูให้พลังจักรวาลได้กลับมาทำงานกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องรอให้ว่าง ไม่ต้องรอให้ถึงวันหยุด แค่ สามสิบ วินาที เท่านั้น กับลมหายใจที่คุณอยู่กับมันจริงๆอะค่ะ นั่นแหละค่ะ คือการเชื่อมต่อกับจักรวาลแบบที่เรียบง่ายและลึกที่สุด มีเทคนิคนิดนึงนะคะ ตอนหายใจอะค่ะ ให้คุณจินตนาการว่าคุณเอาแสงเข้าไปกับลมหายใจด้วย เป็นแสงสีขาวเพชรสว่างๆนะคะ หายใจเข้าทางจมูก หายใจแบบลึกๆนะ ดึงแสง แสงสีขาวเพชรอะค่ะ เข้าทางจมูก แสงเข้าทางโพรงจมูก แล้วก็ไปสว่างอยู่ในตัวตั้งแต่หัวกะโหลก คอ บ่าไหล่ แขน ท้อง สะโพก ขา แล้วเวลาคุณหายใจออกอะค่ะ หายใจออกยาวๆ ให้คุณจินตนาการว่าแสงเนี่ยค่ะ ที่เข้าไปในร่างกายอะ กวนพลังงานร้าย พลังงานลบ พลังงานมืดเทาดำออกจากตัวคุณนะคะ มาเป็นก้อนมวลพลังงานเลยค่ะ ออกทางปากเป็นควันพุ่งออกไปเลยค่ะ หายใจเข้าเอาแสงเข้าไปทางจมูกค่ะ แสงเข้าไปในร่างกายนะคะ สว่างตั้งแต่หัวไหล่แขนขา หน้าท้องสะโพกไปจนถึงปลายเท้า ออกทางปากเป็นควันสีดำ พลังงานร้าย พลังงานลบ พลังงานติดขัดทั้งหลาย ออกจากปากไป เนี่ยค่ะ คุณทำไม่นานอ่ะ มันจะค่อยๆเริ่ม ค่อยๆเบา คุณจะเบาขึ้น คุณจะเบาขึ้นนะคะ วันนี้เสียงเราแหบนิดนึงนะคะ ทุกคนพอดีว่าอากาศวันนี้เช้ามากๆเลยค่ะ ประมาณตีห้า ต่อมา <coughs> ขออภัยค่ะ ต่อมานะคะ เราไปที่เทคนิคที่สองกันเลยนะคะทุกคน ให้เลือกกิจวัตรประจำวันมาหนึ่งอย่างค่ะ ทำแบบ slow and soul ค่ะ ช้าและเข้าถึงจิตวิญญาณ กิจกรรมธรรมดาในชีวิตของคุณน่ะ มันจะกลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ ถ้าเราทำมันแบบมีวิญญาณอยู่ในนั้น เราเรียกมันว่า slow and soul ค่ะ เราขอยกตัวอย่างง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างเช่นล้างแก้วน้ำ แทนที่เราจะรีบๆ รีบๆล้างให้มันเสร็จๆอ่ะ ให้คุณรู้สึกถึงอุณหภูมิน้ำที่ไหลผ่านฝ่ามือ ฟองสบู่ที่แตกตัวช้าๆ กลิ่นสะอาดบางอย่างที่ลอยขึ้นมา หรือแค่รู้สึกกับสิ่งเหล่านี้ค่ะ คุณก็กลับมาอยู่ตรงนี้กับโลกแล้ว หรือตอนที่คุณเดินไปห้องน้ำ เดินแบบรู้สึกถึงทุกก้าวที่เดิน ไม่ต้องเดินช้าเวอร์จนคนคิดว่าคุณเล่นละคร <laughs> แค่คุณรู้ว่าตอนนี้เท้าขวาเหยียบพื้นแล้วนะ ตอนนี้เท้าซ้ายกำลังยกขึ้น ง่ายๆแบบนี้ค่ะ แต่จิตของคุณน่ะจะกลับมาอยู่กับตัวเองทันทีเลย หรือตอนที่คุณจิบกาแฟ แทนที่จะจิบแล้วก็หยิบมือถือ คุณลองจิบกาแฟแล้ววางถ้วยช้าๆ ฟังเสียงถ้วยกระทบบนโต๊ะเบาๆ แล้วอยู่กับความรู้สึกหลังจากที่คุณกลืนกาแฟลงคอไป คุณไม่ต้องนิ่ง แต่ใจไม่หนีไปไหน นี่แหละค่ะ คือการปฏิบัติธรรมกลางชีวิตประจำวัน ความลับของการเชื่อมต่อกับจักรวาล ไม่ใช่การพาตัวเองไปในที่สงบ แต่มันคือการพาใจกลับมาอยู่ตรงที่ตัวเองยืนอยู่ แล้วให้มันสงบตรงนั้นเลย ไม่ว่าโลกภายนอกของคุณจะวุ่นวายแค่ไหน สิ่งแวดล้อมรอบตัวของคุณจะวุ่นวายแค่ไหน แต่เราจะสงบท่ามกลางสิ่งที่วุ่นวายนั้น ทุกคนทำได้ค่ะ ต่อมานะคะ คือเทคนิคที่สาม ฟังเสียงธรรมชาติ หรือคลื่นพลังงานสามนาที แบบไม่ทำอะไรเลย บางคนถามว่าไม่มีเวลา เราไม่มีเวลาเลย งั้นให้คุณลองเปิดแค่เสียงฝน เสียงป่า หรือเสียงคลื่นใน YouTube แล้วหลับตา อ้อ เรื่องการเปิดคลื่นใน YouTube นะคะ เราอยากจะบอกทุกคนว่าคลื่นบางคลื่นมันมี มันมีพลังงานไม่ดีนะ ให้คุณใช้ความรู้สึกข้างใน เวลาที่คุณฟังอะไรอะ แล้วรู้สึกว่ามัน มันรู้สึกแน่น รู้สึกไม่สบายอกไม่สบายใจ รู้สึกแน่นเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างที่มันมากระแทกคุณอะ ให้คุณปิดไปเลยนะ เพราะว่าไม่ใช่เสียงทุกเสียงที่คุณฟังได้ ไม่ใช่เสียงทุกเสียงที่จะทำให้คุณสบายใจนะ บางทีมันมีชิปมันมีอะไรที่มากับคลื่นนะคะ โปรดระวัง โอเค ไปต่อค่ะ เมื่อคุณเปิดเสียงธรรมชาติ เสียงคลื่นใน YouTube แล้วใช่ไหมคะ ก็ให้คุณน่ะหลับตา แค่นั้นค่ะ แค่หลับตาสามนาที คุณตั้งใจในใจของคุณนะคะว่า ตอนนี้ฉันแค่อยู่กับเสียงนี้ ไม่ต้องคิด ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่สามนาทีเท่านั้น เสียงธรรมชาติเหล่านี้นะคะ มันไม่ใช่แค่เสียงผ่อนคลายนะ แต่มันคือคลื่นพลังงานดิบๆ ที่ยังไม่ถูกตัดต่อ ไม่ถูกตีความ ไม่ว่าจะเป็นเสียงลม เสียงนก เสียงใบไม้ เป็นคลื่นเดียวกับที่จักรวาลใช้สื่อสารกับจิตเดิมแท้ของเราค่ะ เสียงธรรมชาติคือลายนิ้วมือของจักรวาล เมื่อคุณฟังแบบที่คุณไม่ต้องบังคับนะ จิตของคุณน่ะจะเริ่มสั่นรับกับความสงบเดิมแท้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณไม่ต้องนั่งนิ่ง ไม่ต้องเก่งสมาธิ แค่คุณตั้งใจว่า ฉันยอมรับพลังจากธรรมชาตินี้เข้ามาในใจของฉัน มันจะเริ่มเปลี่ยนคุณอย่างเงียบๆและทรงพลัง อยากให้คุณได้ลองดูค่ะ ถัดไปนะคะคือเทคนิคที่สี่ค่ะ คือการถามใจตัวเองสั้นๆ วันละหนึ่งคำถามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนนอนหรือระหว่างที่คุณขับรถ คุณลองถามตัวเองเบาๆนะคะว่า วันนี้ฉันได้อยู่กับหัวใจตัวเองบ้างไหม หรือตอนนี้ฉันรู้สึกห่างจากตัวเองมากแค่ไหน คุณไม่ต้องรีบหาคำตอบ แค่ให้พื้นที่ว่างในใจของคุณได้เกิดขึ้น ให้คำถามนี้สะกิดใจคุณ แล้วปล่อยมันไว้ในความเงียบ เพราะบางครั้งนะคะ เสียงของจิตเดิมแท้จะพูดขึ้นมาเอง ตอนที่คุณหยุดฟังมันมาจากสมอง คำถามเล็กๆเหล่านี้นะคะ มันเหมือนกับการที่คุณเปิดหน้าต่าง ให้แสงแห่งความรู้ค่อยๆไหลส่องเข้ามาในชีวิตของคุณ ชีวิตที่เราเคยหลงลืมตัวเอง ไปต่อกันที่เทคนิคที่ห้าค่ะ ไม่ต้องพยายามสงบ แค่ยอมให้ความสงบเกิดขึ้นเอง หลายคนรู้สึกว่าทำไมเรายิ่งอยากนิ่งใจมันยิ่งฟุ้ง ยิ่งพยายามสงบกลับยิ่งเหนื่อย นั่นเพราะว่าความสงบไม่ใช่สิ่งที่เราต้องไขว่คว้า แต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณไม่ผลักไสตัวเอง คุณลองนึกถึงภาพสระน้ำนะคะ บ่อน้ำสระน้ำเนี่ยค่ะ ยิ่งคุณพยายามกวนให้มันใส น้ำมันก็จะยิ่งขุ่น แต่ถ้าคุณวางมือไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย ไม่นาน สิ่งที่คุณก็จะค่อยๆตกตะกอนลงไปเอง น้ำมันก็จะใสขึ้น จิตของเราก็เช่นกันค่ะทุกคน ไม่ต้องพยายามให้มันหยุด ไม่ต้องฝืนให้มันนิ่ง แค่ยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจตอนนี้ แม้มันจะมีความคิดที่วุ่นวาย ความกลัวหรือความเฉื่อยชา ยิ่งคุณยอมให้ใจได้เป็นอะไรก็ตามที่มันเป็น จิตจะค่อยๆคลายตัวเอง แล้วความสงบที่แท้จะผุดขึ้นมา โดยที่คุณไม่ต้องบังคับเลย คุณลองแบบนี้ก็ได้ค่ะ แทนที่คุณบอกตัวเองว่าต้องหยุดคิด ต้องนิ่งให้ได้ ให้คุณพูดกับตัวเองว่า ใจจะเป็นยังไงก็ได้ ฉันแค่อยู่ตรงนี้กับมันก็พอ อืม ประโยคนี้เท่านี้เอง ถ้ารู้สึกไม่สงบ ไม่ต้องโทษตัวเองค่ะ แต่ให้คุณรับรู้ด้วยความเมตตา เหมือนคุณกำลังกอดเด็กคนหนึ่งที่มันกำลังร้องไห้อะ จิตของคุณจะอ่อนลง เพราะมันรับรู้ว่าคุณไม่ได้ทอดทิ้งมัน บอกกับตัวเองว่า ฉันไม่ต้องดีขึ้นในตอนนี้ แต่ฉันเลือกจะไม่ทิ้งตัวเองในระหว่างทาง เทคนิคนี้อาจไม่มีภาพสำเร็จที่ชัดเจน แต่หลายครั้งมันคือประตูที่แท้จริง เพราะมันฝึกให้คุณไม่ต้องทำอะไร และยอมให้พลังเดิมแท้ที่เป็นจิตเดิมแท้ของคุณที่เป็นจิตจักรวาลเนี่ยค่ะ ของคุณเนี่ยปรากฏขึ้นมาเอง เพราะบางทีความสงบไม่ได้มาเพราะว่าคุณนิ่งนะ แต่มาเพราะว่าคุณเลิกวิ่งหนีจากตัวเองต่างหากล่ะ คุณไม่ต้องนั่งนิ่ง ไม่ต้องบำเพ็ญ ไม่ต้องหลุดพ้นในวันนี้ แค่คุณมาหายใจอย่างรู้ตัว แค่จิบชาแบบตั้งใจ แค่ยอมรับว่าคุณก็มีพลังของจักรวาลอยู่ในทุกๆอนูของชีวิตคุณอยู่แล้ว เราขอแบ่งปันผลลัพธ์เล็กๆจากการฝึกแบบนี้ในชีวิตจริงให้ฟังกันนะคะ หลังจากที่เรารู้วิธีการเชื่อมต่อพลังจักรวาลโดยที่ไม่ต้องนั่งสมาธิเนี่ย ผ่านกิจกรรมเบาๆที่เราทำง่ายๆในแต่ละวันแบบ slow and soul เนี่ยค่ะ คำถามต่อมาคือ มันได้ผลจริงไหมอะ คนที่ลองแล้วเขารู้สึกยังไง เราขอแชร์ประสบการณ์จากคนธรรมดาแต่ว่าผลลัพธ์ไม่ธรรมดานะคะ มี มีคนที่รู้จักกันเนี่ยค่ะในสายพลังงานท่านหนึ่ง เคยเล่าให้เราฟังว่า เขาเริ่มต้นจากการแค่หายใจลึกๆสามครั้ง ก่อนออกจากบ้านทุกเช้า ตอนแรกก็แค่ลองเฉยๆ เขาก็ไม่ได้หวังอะไร แต่พอผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ เขารู้สึกว่า เวลาที่เขาเจอเหตุการณ์เครียดๆหรือว่าคนเหวี่ยงใส่ เขากลับไม่สะเทือนง่ายเหมือนเดิม เขาไม่ได้รู้แจ้ง เขาไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรนะ แต่ว่าเขาเริ่มที่จะมีพื้นที่ภายในให้ตัวเองได้หยุดหายใจ และเลือกตอบสนองใหม่อย่างสงบ อีกคนหนึ่งอะค่ะ เป็นคุณแม่ลูกเล็ก เขาบอกว่า แค่ตอนที่เขาล้างขวดนมลูกอะค่ะ เขาตั้งใจล้างอย่างช้าๆ เหมือนกำลังบอกรักลูกผ่านฟองสบู่ แล้ววันนั้นนะคะ เขาบอกว่า ฉันยืนร้องไห้เฉยเลย ทั้งที่ไม่มีเหตุผล และมันก็เหมือนมีพลังงานบางอย่างในตัวเขาที่มันตื่นขึ้นมา ทุกคนคะ เราอยากจะบอกทุกคนว่า บางครั้งนะ จักรวาลน่ะ มันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณในทันทีนะ แต่เปลี่ยนวิธีที่คุณมองชีวิตต่างหาก เชื่อมต่อพลังจักรวาลไม่ใช่แค่รู้สึกตอนสงบ ตอนที่คุณฟังเสียงนกร้อง แต่ว่ามันคือการเปิดประตูให้ความเงียบความงาม แล้วก็ความจริงในใจคุณในตัวคุณได้พูดออกมาบ้าง คุณหนีจากตัวเอง คุณห่างจากตัวเองมานานแค่ไหนแล้ว ผลลัพธ์อาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละคนนะคะ เพราะว่าเส้นทางแต่ละจิตวิญญาณแต่ละดวงจิตอะไม่มีใครเหมือนกันเลย แต่ละคนมีโซแพนต่างกัน มีพันธกิจต่างกัน มีประสบการณ์ มีการเรียนรู้ มีพื้นฐานที่ต่างกัน เพราะฉะนั้น คุณไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร แค่คุณเปรียบเทียบตัวเองกับเมื่อวานก็พอ ว่ามีอะไรคืบหน้าขึ้นมาบ้าง คุณได้ทำอะไรที่แท้จริงเพื่อตัวเองบ้างหรือเปล่า ถ้าคุณปฏิบัติไป มีเจตนาที่ตั้งมั่นในแต่ละวันแต่ละวัน เราเชื่อค่ะว่าคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จาก ห้า เทคนิคที่เราได้กล่าวไปนะคะ วันนี้คุณอยากลองข้อไหนก่อนเป็นพิเศษไหม หรือว่าใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้รู้สึกยังไงกันบ้าง พิมพ์คอมเมนต์มาเล่าให้อ่านกันได้นะคะ บางท่านอาจสงสัยว่าทำไมต้องนั่งนิ่ง ก็เชื่อมต่อจักรวาลได้ ทำไมไม่ต้องนั่งนิ่งก็เชื่อมต่อจักรวาลได้ หลายคนยังเข้าใจว่าเราต้องนั่งนิ่งต้องหลับตาต้องไม่มีความคิดอะไรเลยถึงจะเข้าสู่พลังจักรวาลได้ แต่ความจริงคือจักรวาลไม่ต้องการให้คุณหยุดคิด แต่แค่ต้องการให้คุณรู้ทันว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ต่างหาก พลังจักรวาลไม่อยู่แค่ในป่าบนเขาหรือว่าห้องพระ แต่มันอยู่ในมือที่กำลังล้างจาน เท้าที่กำลังเดินไปซื้อกาแฟ หรือแม้แต่ลมหายใจของคุณตอนนี้เลย การเชื่อมต่อจึงไม่ใช่เรื่องต้องทำ แต่มันคือการเป็น being เป็นคนที่อยู่กับสิ่งที่กำลังทำ เป็นคนที่ไม่เร่งรีบจะไปถึงไหน เป็นคนที่ยอมให้ความสงบของตัวเองกลับมาเป็นบ้าน เราขอสรุป ห้า เทคนิคเชื่อมต่อพลังจักรวาลแบบกระชับให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกทีนะคะ หนึ่ง หายใจอย่างรู้ตัว สาม ครั้ง คือการกลับบ้านในลมหายใจ สอง ทำหนึ่งอย่างช้าๆอย่างมีสติ คือการฝึกจิตให้ซึมซับพลังชีวิตในสิ่งธรรมดา สาม ฟังเสียงธรรมชาติ สาม นาที คือการปล่อยคลื่นภายในให้เท่ากับจักรวาล สี่ ถามใจตัวเองวันละหนึ่งคำถาม คือการให้จิตเดิมแท้ของคุณมีพื้นที่ได้พูด ห้า ไม่พยายามสงบ แต่แค่ยอมให้ความสงบเกิดขึ้นเอง ทุกคนคะ คุณไม่ต้องเป็นคนที่สงบที่สุด แค่เป็นคนที่กล้าหยุดสักครู่ แล้วฟังเสียงของตัวเอง เสียงภายในของคุณเนี่ยแหละค่ะ นั่นคือการเชื่อมต่อกับจักรวาลในแบบที่คุณไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ วันนี้เสียงเราอาจจะแหบไปบ้างต้องขออภัยนะคะทุกคน แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆคอมเมนต์ดีๆที่ส่งเข้ามา ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามรับฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณ Super Thanks นะคะที่กดกันเข้ามา ขอบคุณจากใจจริงๆ ก็ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงเลย เพื่อขอบคุณในครั้งนี้ แล้วก็ ท่านใดสนใจ EBOOK นะคะ เราเป็นนักเขียนในเรื่องของพลังจักรวาล ญาณหยั่งรู้ จิตเดิมแท้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีหนังสือ EBOOK นะคะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ ทุกคนก็สนใจเข้าไปกดสั่งซื้อกันได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ สำหรับกำลังใจดีๆนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใน อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ